อยู่เย็นเป็นสุข Infinity จะพามาชมโครงการ CANVAS Cherngtalay คอนโดใหม่จากแสนสิริ มีทั้งหมด 4 อาคาร 175 ยูนิต มีความเป็นส่วนตัว และยังมาพร้อมกับส่วนกลางขนาดใหญ่ มีถึง 2 สระว่ายน้ำ ให้พื้นที่สีเขียวสไตล์ Luxury Tropical Glamorous และยังมี Co-working Space Lounge และ Clubhouse มีความหลากหลาย วันนี้มิ้นจะพามาดูห้องตัวอย่าง 2 ห้องนอนขนาด 59 ตารางเมตร เปิดเข้ามาด้านในก็จะเจอโซนห้องนั่งเล่นและห้องครัว รวมไปถึงโต๊ะทานข้าว โปรโมชั่นตอนนี้เนี่ยแถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ทั้งห้อง ครัว เตียงนอน โซฟา ตู้เก็บของ และยังแถมฟรีแพ็กเกจห้องแต่งสวยไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องนอน ห้องครัว ผ้าม่าน และอุปกรณ์ตกแต่งภายในห้อง และยังได้รับเครื่องใช้ไฟฟ้าฟรีอีก 6 รายการ ไม่ว่าจะเป็นทีวี ตู้เย็น ไมโครเวฟ เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องซักผ้า หรือว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศ แยกห้องนอนเป็นสัดส่วนเรียบร้อย และทั้งสองห้องนอนยังมีห้องน้ำภายในตัวด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ จุดเด่นของโครงการเนี่ย ห้องน้ำที่นี่ยังเป็นแบบ Joy and Jill หรือว่าเข้าได้ทั้งสองทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจากทางห้องรับแขก หรือว่าจะเป็นจากทางห้องนอน นอกจากด้านในจะตกแต่งมาให้อย่างครบครันสวยงามแล้ว ด้านนอกก็ยังมีระเบียงกว้างขวางนั่งสบายกินลมชมวิวใกล้ชิดกับธรรมชาติมาก บอกได้เลยนะคะว่าจะซื้ออยู่เองหรือว่าซื้อลงทุนก็คุ้มค่าสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของ CANVAS Cherngtalay สามารถติดต่อได้ที่ QR Code หรือตัวแทนขายอยู่เย็นเป็นสุขได้เลยนะคะ แล้วมาพบกันที่ภูเก็ตนะคะ